ก็สวัสดีเพื่อนๆครับผมช่วงเช้าๆอีกแล้วครับเพื่อนๆพ่อโยก็พาเพื่อนๆเข้ามาแปลงเกษตรผสมผสานหน่อไม้ฝรั่ง organic และก็มะลิลามะลิร้อยมาลัย organic นะครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆมา รับชม แปลงหน่อไม้ฝรั่ง organic ที่พ่อโยยังไม่ได้พักต้นนะครับคอยติดตามรับชมต่อไปครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆหน่อนี้ใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆพ่อโยก็จะเอาไว้ เป็น หน่อที่ เป็นต้นพันธุ์นะครับต้นแม่นะครับเพราะว่า วันพรุ่งนี้พ่อโยก็จะทำการถอนพักต้น ที่เหลืออีกครึ่งสวนครับ ที่เหลืออีกครึ่งสวนประมาณ12แปลงครับเพื่อนๆให้ชมบรรยากาศนะครับเช้าๆถ้าหน่อใหญ่ๆนะครับเป็นต้นแม่พันธุ์ เขาก็จะให้ผลผลิต หน่อใหญ่นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเรา เอา หน่อเล็กๆไว้เป็นต้นแม่พันธุ์ หน่อที่ให้ผลผลิตก็จะเล็กนะครับ นี่เขาก็เป็น โรคราตาเสือนะครับเพื่อนๆแต่เขาจะไม่ตายนะครับพ่อโยก็ใช้วิธีการเด็ดยอดนะครับ ให้อยู่ในระดับเอวเพื่อที่ต้นเขาจะได้ไม่ล้มนะครับแล้วก็พูนดินพรวน พูนดินกลบโคนนะครับนี่ก็หน่อใหญ่มาก ถึงเขาล้มก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวพามาดู อีกแปลงครับ แปลงนี้ก็จะหน่อเล็กอยู่ก็ต้องเลี้ยงเขา ต่อไปนะครับ ฝั่งนี้ ยัง ไม่ได้ ทำการถอนพักต้น ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ส่วนฝั่งโน้นนะครับพ่อโยก็ทำการถอนพักต้นไปเรียบร้อย เหมือนกับที่ได้ทำวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่ามัน พ่อโยทำแบบ organic ไม่ตอกหลักไม่ขึงเชือกนะครับมันก็ทำให้ ไม่ค่อยสวยนะครับแต่ไม่เป็นไร เราทำแบบพอเพียงนี่หน่อเขาสวยมากเลยครับเพื่อนๆพ่อโย เก็บมา ประมาณ4 เดือนนะครับ ถ้าเก็บอีกก็จะได้อีกนะครับเพื่อนๆขอให้ ความเขียวของเขายังคงอยู่ นะครับไม่เหลืองไม่แดง ไม่มีอะไรแดงไม่ เป็นราตาเสือขึ้นนะครับก็จะทำให้เราเก็บผลผลิตไปได้ เรื่อยๆนะครับโน่นอีกนะครับ สวยงามครับ โอเค เช้าๆพ่อโยก็จะพาเพื่อนๆหลังจากที่พ่อโยทำการให้น้ำนะครับเพื่อนๆให้น้ำแล้วเสร็จนะครับก็ให้น้ำในช่วงเช้าๆนะครับเพื่อนๆ เดินลัดเลาะไปอีกแปลงหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ก็มะลิ ก็กลบโคนขึ้นเหมือนกันครับมะลิ ก็ให้เขาอยู่ด้วยกันครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆสวยงามครับ สวยงามครับเพื่อนๆก็ ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจในการปลูก หน่อไม้ฝรั่งนะครับไว้ทานเองนะครับ ก็จะ การดูแลก็ไม่ได้ยากนะครับเพื่อนๆเพียงแต่ เราจะพรวนดิน ทุก สัปดาห์นะครับเพื่อนๆนี่ใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ พ่อโยจะเลี้ยงเขาให้เป็นต้นแม่พันธุ์ นะครับก็ทำการพรวนดิน ให้ปุ๋ยมูลวัวมูลควายครับ พ่อโยเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ก็จะมี มูลวัวมูลควายมาใส่ตลอดนะครับเพื่อนๆนี่สวยงามครับเพื่อนๆสวยงามมาก ครับผม ก็ พ่อโยก็ตั้งใจจะทำคลิป หน่อไม้ฝรั่ง ให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันนะครับนี่ก็จะเป็นกล้วยหอมทองนะครับนะ ออกหวีแล้วครับเพื่อนๆโน้นก็ออกหวีแล้วแต่จะได้หวีไม่เยอะนะครับเพราะว่าพ่อโย ไม่ได้ดูแลตามหลักวิชาการ ก็จะ เวลาใส่ปุ๋ยมูลวัวมูลควาย ก็ถึงจะได้ให้ เขาครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้จะยาวเกินไป พ่อโยก็ คง ลาเพื่อนๆไว้แค่นี้แหละครับเพื่อนๆครับขอบคุณที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อโยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อโยก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับเพื่อนๆ